วัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมแล้วนายจะบังเราทำไมเนี่ย อยู่กับ Dandy's World นะครับทุกคนครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยครับ เมื่อไม่นานมานี้ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงวัน Holiday นะครับทุกคนครับ นี่มี skin ในร้านค้าด้วยครับทุกคน มีตัวเยอะมาก โอ้โห โอเค ตรงนี้คือตัวละครนะครับ หรือว่าในเกมจะเรียกว่าตูนใช่ไหม แต่ที่ตัวสะดุดตาผมมากที่สุดก็คือน่าจะเป็น Rudie ตัวนี้นะครับ คือมันใช้เป็นสกุลเงินนะครับ ornament นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ใช้แค่ สามร้อย นะครับทุกคนครับ ซึ่ง ornament ตรงนี้นะครับ เราสามารถเติมได้นะทุกคน ใช้ Robux ในการเติม หรือว่าจะเป็นการฟาร์มก็ได้นะครับทุกคน ฟาร์มแบบง่ายๆเลยเกมนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสายฟรีสบายมากนะครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้ากวางเนี่ยยังมี ability ด้วยนะ คือเหมือนเป็น skill ติดตัวของเขานะครับ เมื่อเรากดใช้ skill นะครับ เขาจะทำการพุ่งไปข้างหน้าเป็นระยะสั้นๆนะครับ ความเร็วที่ ศูนย์จุดสี่ วินะครับ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับทุกคน ส่วนพวกสตรง stack ก็ใช้ได้เลยนะทุกคน พวก skill check อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเยี่ยมเลยนะกับราคาที่เสียไปนะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็สามารถซื้อเขาได้แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อเขาเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวลองไปใส่กันดูนะครับว่าหน้าตาตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวอีกสามตัวเอาไว้เป็น อี พี หลังๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้องทำ quest อะไรเนาะ ซึ่งตัวนี้มันไม่ต้องทำนะฮะ คือตัวละครตูนสองตัวนี้นะครับ stat เขาเท่ากันเลยนะ เออ เหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรง passive ตรง ability ตรงนี้นะครับ คือเจ้าป๊อปปี้นะครับ เวลาเขาโดนตีเนี่ย เขาจะวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามวินะครับทุกคนครับ เมื่อโดนตีนะ ส่วนเจ้า Rudie เนี่ย ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าเมื่อเขากด skill เนี่ย เขาจะทำการพุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะครับ โอเค เราไม่มี skin <laughs> โอเค Mastery นะครับ Mastery ก็เป็น quest ทั่วไปนะครับ เก็บ item สามสิบห้า Survival ยี่สิบห้า Floor นะครับ ยี่สิบห้า ชั้น โอเค อันนี้ง่ายนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเราก็จะได้ skin นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ เรามาดูกันว่าตี้นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อนปุ๊บ อ่ะ ผมได้เป็นป๊อปมานะครับ เป็นน้ำนะครับ น้ำตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น สี่สิบห้า นะทุกคน เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความแข็งแกร่งมานะ อ่ะ โอเค ได้ช็อกโกแลตมาด้วย โอเค ผมปั่นเครื่องนี้เลยละกัน อ่า แล้วก็ปั่นชิวๆนะครับ จะมีใครมาไหมอ๋อ ตรงนี้นะครับ ทุกคน มันจะมีเป็น skill F ตรงนี้นะครับ นี่เป็น skill กดนะฮะทุกคนที่ผมได้กล่าวไปช่วงต้นคลิปนะ ว่าเขาจะทำการพุ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูว่าจะพุ่งไปยังไงนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็เหมือนจะลาก ลาก ลากผีมาหรือเปล่า <laughs> เออ เออ เอ้ย ลากจริงว่ะ โอเค ไปฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองพุ่งสิ นี่ฮะทุกคนครับ จะพุ่งไปอย่างนี้เลยนะครับ จะทำการหลบศัตรูอย่างนี้นะฮะทุกคน แต่อย่าไปหาพุ่งเข้าประตู เอ้ย เข้าผีนะ <laughs> ไม่งั้นซวย โอเค ผีไปแล้วครับทุกคนกลับมากดต่อนะครับทุกคน หวังว่าเพื่อนเราจะไม่ลากมาอีกนะทุกคน เออ ถ้าลากมาอีกคือเราก็ซวยอีก เฮ้ย โอ้โห โอเค ทำไมต้องเดินมาทางนี้ด้วยวะ โอเค อ้ย หลบก่อนโอเคนี่ฮะทุกคนนะเห็นไหมมันจะพุ่งไปอย่างนี้เลยแล้วก็ก็จุกเลยฮะทุกคน โอเคผมจะจุกผีตัวนี้นะครับเทคนิคการจุกครับทุกคนก็ให้เดินหลบๆอย่างนี้เอานะครับเห็นไหมมันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้คือเราปลอดภัยแล้วนะครับแปลว่าเหมือนแบบผีไม่เห็นเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเกมนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับทุกคนค่อนข้างง่ายเห็นไหม จุกอย่างนี้ อ่ะทุกคนอันนี้คือเป็นเหรียญ ornament นะครับทุกคนเป็นเหรียญของที่ผมเอาไปแลกอ่ะทุกคนนี่แหละคือเหรียญตรงนี้เลยนะมันจะ drop ตาม map นะครับทุกคนเห็นไหมอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม โอเคนี่คือเหรียญเนี่ยฮะทุกคนอ่ะโอเคเก็บไปเลยนะครับง่ายมากครับทุกคนค่อนข้างเออเอ้ยผมโดนตี <laughs> โอเคเมื่อกี้เดินสวนเลน อ่ะโอเคเกมก็น่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำให้เก็บนะครับทุกคน อ่าเก็บเลยนะครับมันจะเป็นการวิจัยนะครับทุกคนครับมันสำคัญมากๆเลยนะทุกคนเป็นการแบบปลดล็อกพวกตัวละครสูงๆขึ้นไปนะครับยิ่งชั้นสูงๆเนี่ยเราก็จะยิ่งได้พวกวิจัยที่ดีขึ้นไปนะครับจะเรียกเป็นแบบแคปซูลก็ได้ตรงนี้นะครับเราสามารถกดดูสถิติเราได้นะครับกดดู mastery ได้ว่าเราเนี่ยทำถึงไหนแล้วนะครับทุกคน อ่ะชิลครับเกมนี้ผมบอกเลย ไหนมีผีมาไหมข้างหลังน่าจะเป็นผีเดี๋ยวผมมาจู้เขาหน่อยแล้วกันมา นายมาหน่อยดิผีมาหน่อยโอเค นะครับผีเห็นแล้วเราก็ทำการหลบนะครับเอ้าอุ้ย <laughs> โอ้ กดแบบ เมื่อกี้กด skill ว้าวทุกคน อ๋อโอเค ผีน่าจะไม่เห็นแล้วละโอเคนะครับตอนนี้ผีไม่เห็นแล้วละอ่าทุกคนครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่เครื่องเดียวละ โอเคเครื่องนี้น่าจะอยู่อ่ะผมเห็นละโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกดเลยละกันอ่ะมีเพื่อนพอดีเลยเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนผีมาเพื่อนผีมาเอา ขอโทษ ชิบหายละมาผมจะมาจุกผีตัวนี้ก่อนนะครับ เอา เออผีแม่งไม่เล่นด้วยว่ะ